ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวปลาไหลทุกท่านนะครับที่ติดตามช่างดุลอยู่ นะครับผม ก็ วันนี้ช่างดุลจะพามาดูไข่ปลาไหล อ่าวันนี้วันที่ เดือนมีนานะครับวัน วันที่สิบสิบสามหรือเปล่าสิบสามเนาะถ้าจำไม่ผิด สิบสองหรือสิบสามหรือสิบสองครับสิบสอง อ่าสิบสองมีนา เมื่อรุ่นก่อน รุ่นก่อนที่ได้ ตักไปนะครับก็ฟักเป็นตัวหมดแล้ว แต่อีกตัวใหม่นะครับผมชุดใหม่ชุดใหม่ ของช่างดุลก็ได้ขึ้นมาโอ้โห นี่นะครับ ไข่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผม สเต็ปเดิมเดิมๆนะครับไข่เพิ่งไข่นะครับผม ก็เป็น ปีนี้ก็เป็นคอกที่สองละหรือวอร์ดที่สองนะครับผม แล้วก็ วอร์ดที่สามนะครับสำหรับเดือนนี้ก็น่าจะมียี่สิบขึ้นนะครับผม สำหรับ สายพันธุ์นี้นะครับผมไข่นะครับ นะครับไข่ปลาไหลนะครับ ช่างดุลพามาดูครับ ก็จะมีอยู่ สองสามวอร์ดสามลังนะครับ ครับ มาดูเรื่อยๆครับ เดินมา ไอ้บ่อที่เราได้รีวิวไปนะครับไอ้ชุดนี้นะครับบ่อแรกนะครับ ที่ลูกชายได้มารีวิว ที่ได้ปลูก พืชน้ำ เต็มหมดแล้วนะครับผม จากวันนั้นกับวันนี้นะครับ จะมี แม่พันธุ์ของช่างดุลนะครับที่ให้ผลผลิตไปเลยนะครับดูได้เลย นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับผม อ่า เอาไปต่อยอดแล้วได้ผลผลิตเลยนะครับชุดนี้ ผม เป็นชุดเดียวกันกับลูกค้าหลายท่านเอาไปนะครับชุดเดียวกัน ก็อันนี้ก็ชุดใหม่ครับ พวกผักยังไม่ได้ขึ้นเลย แต่ก็ยังมีเข้าแล้วครับมีเข้าแล้ว มีปลาเข้าไปแล้วเป็นแม่พันธุ์ ไซส์ กับไซส์ขีดครึ่งครับชุดนี้ ลองไซส์ขีดครึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ไอ้บอ แม่พันธุ์ชุดใหม่นะครับผมก็ได้ใส่น้ำเข้าไป นู่นครับ เจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อ นะครับผม ก็ไอ้ตัวนี้ก็เพิ่งได้ทำเสร็จไปนะครับ กลับจากขอนแก่นมาก็มาทำ สองวันสามวันนะครับ การระบบถ่ายน้ำก็จะเป็นการยกท่อนะครับผมยกท่อตัวนี้ขึ้น ไอตัว ระบายน้ำถ้าน้ำขึ้นเกินระดับครับมันก็จะไหลจะไหลออกทางท่อนี้ทางท่อนี้เลย ตัวนี้ช่างดุลจะใช้เป็นไซส์นิ้วครึ่งนะครับ ไซส์นิ้วครึ่งตัวนี้จะเป็นสองนิ้ว เผื่อเวลาฝนตกอะไรน้ำล้นก็คือมันจะปรับระดับ มันจะล้นออกท่อนี้นะครับแต่ท่อนี้ เป็นท่อดักดักปลานะครับเผื่อมีลูกปลาหลงเหลืออะไรประมาณนี้ ไม่ให้ปลาออกนะครับ การใช้บ่อผ้าใบนะครับจะประหยัดต้นทุนแล้วก็ ระยะเวลาในการทำก็เร็วนะครับผม แต่ช่างดุลก็ จะเป็นพวกไม้สักนะครับที่มันหลงเหลือๆจากบ้านนอกดาว ที่ซื้อเข้ามานะครับทำบ้านนอกดาวอยู่ นี่เลยครับบ่อหกคูณสองนะครับผม ถ่ายให้ ตอนนี้ช่างดุลกำลังแช่บ่อนะครับผม น้ำเข้า นะครับ สำหรับใครที่ อยากเพาะพันธุ์นะครับผม ก็ตามช่างดุลมาเลย ตามมาเลยนะครับผม ก็ไอชุดก่อนนะครับชุดก่อนก็มีเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ก็ให้ผลผลิต บางส่วนนะครับ อ่า รอบแรกแล้วก็รอบนี้อ่า ก็พันกว่าแล้วนะครับ เขามีนาเนี่ยก็ห่างกันสิบกว่าวันพันกว่าตัวนะครับพันพันพันกว่าไข่ไม่ใช่พันกว่าตัว ชุดแรกฟักหมดนะครับอัตราการรอดก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมือนเดิมครับ อีกสักประมาณสัก สี่ห้าวันเดี๋ยวช่างดุลมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผม ว่าไอชุดเนี่ย ตัก ไปล้างแล้วก็เข้าเครื่องฟักอ่ะ มันจะ มัน มันจะ มันจะฟักหรือมันจะรอดมากขนาดไหนครับที่ที่มันฟักออกนะครับจะเป็นชุดเนี่ยชุดนี้ก็อย่างน้อยๆเป็นหลักก็ไม่ถึงพันก็น้อยครับเพราะเป็นแม่สองขีดครึ่งแล้วพวกเนี้ย ไม่ถึงพันก็น้อยนะครับชุดเมื่อกี้ โอเคครับเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับที่ยังเพาะพันธุ์ปลาไหลยังไม่ได้ ปีนี้เป็น เลิก หรือว่าเริ่มต้นดีนะครับ เลิกดีว่างั้นแหละ ก็ได้ ไข่ปลาไหลมา ชุดแรก ชุดแรกก็ได้ฟักไปแล้วอันนี้เป็นชุดสองอีกสามบอร์ด ก็ น่าน่าจะห่างกันอยู่ประมาณสักสามวันก็จะสามวันสามวันมันก็จะไปอย่างเงี้ยครับ สามวันสามวันก็จะเป็น สองลังสามลำหรือ สี่วันห้าวันอย่างเงี้ยจะเป็นห้าห้าวอร์ดหกวอร์ดห้าลังหกลังประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะไปอย่างเงี้ยตลอดจนถึงช่วงสิงหานี่จะไข่ไข่ทุกวงนะครับไข่ทุกวงเลย บางบางวงเนี่ยก็จะ สองวอร์ดหรือสองลังนะฮะสองวอร์ดสองวอร์ดสองวอร์ดวอร์ดสามวอร์ดสี่วอร์ดก็มีนะครับบางทีนี่กระบอกนี่เต็มหมดเลยครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาดูกันช่วงนั้นเนาะเดี๋ยวช่างดุลพามาดู อ่าตอนนี้ช่างดุลเดี๋ยวไปดูน้ำก่อนเดี๋ยวไปตามเตรียม อะไร ใส่บ่อผ้าใบเดี๋ยวไปเตรียมยาฆ่าเชื้ออะไรก่อน โอเคครับผม สวัสดีครับ